Toyota เปิดตัว Corolla Cross ใหม่เวอร์ชันญี่ปุ่น ที่มีภาพถ่ายหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งดีไซน์ด้านหน้าของ Corolla Cross เป็นสิ่งที่ทำให้รถ เอส ยู วี รุ่นนี้ดูแตกต่างออกไปจากเวอร์ชันของไทยและตลาดโลก Toyota ทำตลาดรุ่น Corolla มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดขายมากกว่า ห้าสิบ ล้านคันในกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งเรามักจะคุ้นเคยกันในตัวถังแบบซีดาน แต่ด้วยความนิยมที่เปลี่ยนไปของตลาดโลก เราจึงได้เห็นการเพิ่มดีไซน์ตัวถังในแบบ เอส ยู วี พร้อมเพิ่มชื่อรุ่นว่า Cross ต่อท้ายเข้าไป เพื่อแสดงถึงความแตกต่าง โดยเวอร์ชันญี่ปุ่น ชูจุดขายด้วยตัวเลขอัตราการบริโภคน้ำมันที่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ Torsion Beam ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ เพื่อการโดยสารที่นุ่มนวลมากขึ้น โตโยต้ายังเน้นย้ำถึงความสะดวกสบายในการโดยสาร จากการมีห้องโดยสารที่กว้างขวาง โดยเฉพาะพื้นที่เหนือศีรษะ เบาะนั่งด้านหน้าเป็นทรงสปอร์ต ให้มุมมองจากภายในสู่ภายนอกที่เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า จากการออกแบบเสา A-pillar ให้มีขนาดที่เล็กลงกว่าปกติ ในขณะที่เบาะนั่งด้านหลังสามารถเข้าถึงได้ง่าย จากประตูที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หลังคา Panoramic Sunroof ช่วยเพิ่มความปลอดโปร่งให้กับห้องโดยสาร ด้วยแผ่นกระจกขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนจากทุกที่นั่ง เพิ่มความหรูหราด้วยไฟส่องสว่างที่เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด Toyota Corolla Cross ใหม่ยังมาพร้อมพื้นที่จุสัมภาระขนาดใหญ่ถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร แม้ในตอนที่มีผู้โดยสารภายในเต็มทั้ง ห้า ที่นั่ง การปรับพับเบาะนั่งลงช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระให้มากขึ้น โดยมาพร้อมระบบ Luggage Active Box ที่สามารถเพิ่มพื้นที่จุสัมภาระให้มากขึ้นโดยการลดระดับพื้นที่วางสิ่งของให้ต่ำลงไปอีก ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อ Corolla Cross โดยเฉพาะ ประตูท้ายสูงจากพื้น เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพื่อง่ายในการเปิดปิดสำหรับผู้ที่มีความสูงไม่มากนัก มาพร้อมระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Sensor ขุมพลังของ Toyota Corolla Cross ใหม่ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร ทั้งแบบรุ่นมาตรฐานขับเคลื่อนล้อหน้า และรุ่นไฮบริด โดยเวอร์ชันไฮบริดให้ตัวเลขอัตราการบริโภคน้ำมันที่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งระบบขับเคลื่อน โฟร์ Wheel Drive ไฟฟ้าที่เรียกว่า อี โฟร์ ไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเท่านั้น แต่ยังให้การขับขี่ที่มีเสถียรภาพ ไม่ว่าจะสัญจรบนพื้นที่ที่เป็นหิมะ หรือพื้นผิวที่ลื่น Toyota Corolla Cross ใหม่ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ โดยมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ให้การขับขี่ที่มีเสถียรภาพ มีการใช้วัสดุที่ดูดซับเสียง ทำให้สามารถลดเสียงรบกวนที่เกิดจากเครื่องยนต์และพื้นถนน ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบแมคเฟอร์สันสำหรับทุกรุ่นย่อย ส่วนรุ่น Two Wheel Drive จะมาพร้อมระบบกันสะเทือนหลังที่เป็นแบบ Torsion Beam ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ มาพร้อมบุชยางขนาดใหญ่ ส่วนรุ่นขับเคลื่อน อี โฟร์ จะมาพร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ Double Wishbone รัศมีวงเลี้ยวของ Corolla Cross อยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตร ถือว่าแคบที่สุดรุ่นหนึ่งในรถยนต์ระดับเดียวกัน Toyota Corolla Cross มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เป็นมาตรฐาน โดยมีทั้งระบบ Parking Support Brake ระบบ Max Guide Monitor ในทุกรุ่นย่อย ยกเว้นรุ่น เอ็กซ์ จี นอกจากนั้นยังมีระบบ Plus Support ที่ช่วยป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาด Toyota Corolla Cross ใหม่ในรุ่นไฮบริดยังมาพร้อมระบบจ่ายไฟกระแสสลับขนาด หนึ่งร้อย โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ และระบบแหล่งจ่ายไฟฉุกเฉินที่รองรับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก เช่นไดร์เป่าผม ในกรณีที่ไฟดับ Toyota ตั้งราคาจำหน่าย Corolla Cross ใหม่ไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เยน ไปจนถึง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เยน หรือราว ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ไปจนถึง เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ สี่พัน คันต่อเดือน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ